ได้ยินมาว่านี่แหละคือความรักที่แท้จริงของเด็กๆ เอาเครื่องทำไอศกรีมผัดที่เขาฝันถึงจัดมาให้เลย ที่บ้านก็สามารถทำไอศกรีมผัดได้ตามใจชอบ อากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้ว รีบทำโยเกิร์ตทอดเพื่อลดความร้อน จุดเด่นคือความตามใจชอบ เด็กๆ สามารถทำได้เอง ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ปลอดภัย ความรู้สึกแห่งความสำเร็จเต็มเปี่ยม ที่สำคัญคืออร่อยมาก มันคือความรักที่แท้จริงของเด็กๆ เครื่องทำไอศกรีมผัดที่ฝันถึงก็จัดให้แล้ว อยู่บ้านก็สามารถทำไอศกรีมผัดได้เอง อากาศร้อนรีบทำโยเกิร์ตเย็นๆ เพื่อลดความร้อน ไม่มีเทคโนโลยีและความรุนแรง เด็กๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ปลอดภัยมาก เล่นตามใจชอบ ทำได้ดีจนรู้สึกภูมิใจเต็มเปี่ยม ดูสิ เด็กคนอื่นมีอะไรคุณก็มีเหมือนกัน ได้ยินมาว่านี่แหละคือความรักที่แท้จริงของเด็กๆ จัดการผัดน้ำแข็งทอดที่เขาฝันถึงลงเรียบร้อยแล้ว ที่บ้านก็สามารถทำไอศกรีมผัดได้อย่างอิสระ อากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้ว รีบทำโยเกิร์ตทอดเพื่อลดความร้อน ไม่มีเทคโนโลยีและความรุนแรง หลักสำคัญคือการทำตามใจตัวเอง เด็กๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ใช้ได้อย่างปลอดภัย ความรู้สึกประสบความสำเร็จอย่างเต็มเปี่ยม ยังอร่อยมาก โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ชอบก็กดสั่งซื้อเลย